ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ มามาเที่ยวภูเก็ตนะแล้วก็ได้มาชิมอาหารอาหารเขาบอกอาหารยูนานเหรอ เนาะ
ไส้อั่วยูนนาน
ไส้อั่วยูนานนะครับนี่ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอดูแบบชิดๆหน่อยว่าไส้อั่วยูนานมันคล้ายๆกับไส้ไส้อั่วทางเหนือก่อน อืมคล้ายคล้ายๆกับ คล้ายๆกับไส้อั่วคนเหนือเหมือนกันเนาะคล้ายๆกับไส้อั่วบ้านเฮานะครับ น้องเขาก็เป็นคนเชียงรายเหมือนกันเชียงรายไหม
เชียงราย
เชียงรายเหมือนกันนะครับ ไส้อั่วยูนนาน แต่ว่าเวลาทอดต้องต้องหั่นก่อนนะครับ ไม่เหมือนกับเอ่อ ถ้าเป็นไส้อั่วทางบ้าน ถ้าถ้าสมมติไส้อั่วทางที่ว่าทางบ้านเขาแต่มันจะ อะไรนะเขาเขาจะเอาไป เขาทอดตั้งแท่งเนาะ ครับมาจากยูนนานนะครับ เดี๋ยวต้องคุยกับน้องเขาอาฝูเขาบอกว่าเป็นอ่า ภาษาเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เขาเขาชื่อมันเป็นชื่อภาษาของจริงๆของเขาเนี่ย
ถังจื้อ
เออสังซื้อ <laughs> สังซื้อ นี่ครับ ทอดนะอุ้ยต้องใส่แก๊สอ๋อยังไม่ได้ปิดเตานะ อันนี้อันนี้มาจาก ทำหรือแถวที่บ้านทำครับหรือว่าสั่งมา
แถวบ้านค่ะ
ทำทำจากหมูเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้โรงเรียนบอกแล้วชังซื้อใช่ไหมสำเนียงได้ไหม
ถังจื้อ
ครับเนี่ย เดี๋ยวรอดูหน้าตาตอนทอดรสชาติหรือว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับจริงๆเขาต้องกินกับผักไหม
อืมไม่ต้องกิน
กินเฉยๆอย่างนี้นะครับกินก็เหมือนกับไอ้กุนเชียงไหม
เอ่อคล้ายๆกัน
กินแบบคล้ายๆกุนเชียงนะครับอืม มา ภูเก็ตทริปนี้มิตรภาพดีมากนะครับมากิน มาเที่ยวก็มีคนมีคนรู้จักโรงเรียนอยู่ <laughs> มาก็ มาได้ชิมหลายอย่างวันนี้มาก็จริงๆน้องต้องใช้เอาเอาหวังแกบอกอยากจะกินลาบหมู คนคนเหนือคนเชียงรายเหมือนกันแกแกอยากจะให้โรงเรียนมาทำลาบหมูแต่ว่าไปตลาดแล้วแล้วก็ หมูเนี่ยมีเลือดครับแล้วก็เครื่องในเขาก็แยกขายหมูในเอ่อ เชียงรายนี่มันก็จะเป็นเออหมูในต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะแยกภูเก็ตนะเขาจะแยกขายเนื้อแดงขายกระเพาะขายคนละที่คนละทางกันหมดอ่ะ ก็เลยแบบมันมันมันไม่น่าจะมาทำลาบครับกำลังหั่นนะครับ เดี๋ยวรอตอนตั้งกระทะทอดนะครับ ครับตั้งกระทะละ นี่เอามาจากเชียงรายเลยเหรอ
เชียงรายเลย
อ๋อนะครับตั้งกระทะนะครับเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บนึงครับ นี่ครับทอดแล้วครับ ผมดูจากเมื่อกี้เขาก็ใส่พริกเหมือนกันนะครับใส่พริก คล้ายๆกับไส้อั่ว นะครับคล้ายๆกับไส้อั่วคนเหนือเขานะแต่ว่าอันนี้ก็เหนือเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสูตรเอ่อเป็นสูตรทางอาหารเป็นทางยูนนานนะครับ นี่นี่เจ้าเจ้าของภาพครับที่จริงน่าจะมาอธิบายตั้งแต่ที่แรกว่ามัน
อ่าอันนี้คือน้ำพริกกุ้งนะครับของคนจีนนะครับ
ไหน ไหนเออ
อ่าเริ่มตั้งแต่เอากุ้ง
ดูนะ
สมมติต้องทำเมาเลย
ไปตากแห้งแล้วก็เอาไปบด
อืม
กับกระเทียมพริกแล้วก็เอามาคั่วเป็นอันนี้ครับ
ครับ ไม่ไม่ใช่น้ำพริกเผาใช่ไหม
อ่าไม่ใช่เป็นน้ำกุ้งน้ำพริกกุ้งของคนจีน
เดี๋ยวโรงเรียนดมดูนะ เราที่หอมนี่
หอม
คล้ายๆกับน้ำพริกน้ำพริกตาแดงบ้านผมบ้านพริกตาแดงไหม
มาก็ยังชิมของมัน
ไม่ไม่ครับ
แต่ว่านั่นเป็นน้ำกุ้งกุ้งเสียบเหรอ
ไอ้ที่ใส่ถั่วเครื่องอะไรอีนะชิมหรอก
กุ้งกุ้งครับผม
น้ำพริกกุ้งเสียบไหม
ลอง ครับผม
ไอ้ที่ไปกินร้านอาหารเมื่อเช้าไหมเนี่ยหอมๆอย่างนี้เลย
น่าจะเป็นแบบนี้
เนี่ย หอมครับ
ยังมีอีกนะพี่
หืม
แล้วอันนี้คือน้ำปลา มันจะคล้ายๆกันแต่ว่า
น้ำอะไรนะเอามาให้ผมชิมหน่อยนะเดี๋ยวผม
ปลาปลาอันนี้คือปลาแต่ว่าหน้าตามจะคล้ายๆกันนี่
เอานี่เอานี่เป็นปลา
อ่ากลิ่นมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าต่างกันอยู่ดมออกอยู่ว่ามันไม่เหมือนกัน
อืม อันนี้ทำจากทำจากปลา
ทำจากปลา
อันนี้เราทำเองเหรอ
เอ่อคน
เราซื้อมา
หลังบ้านคนหลังบ้านผมทำแล้วก็เอามาขายให้ผม
ยูนาน
ที่พูดถึงว่าพูดถึงว่าสมมุติว่ามีข้าวสวยร้อนๆนะ
โอ้คลุกข้าวนี่สุดยอดเลยครับพี่
เนาะ พวกข้าวแล้วมีผักเนี่ยผมชอบกินผักก็มีผัก โอ้
แล้วนี่คือผักกาดดองแต่อันนี้มันจะหมดละ
มีหลายอย่าง ไอ้คล้ายกิมจิเหรอ
ใช่
ใช่ใช่เกมจิเกมจิเหมือนของญี่ปุ่น
อืม แถวที่บ้านเรานี่มีนี่ไหมมีไข่ไหมเวลาตรุษจีนคนละคนละอันเดียวกันไหม
อืมไม่ไม่ไม่ถ้าตรุษจีนนี่ส่วนมากจะเป็นตรุษจีนของของคนอาข่า ไข่แดง ต้มไข่แดง
อ๋อ อ๋อนั่นเป็นนั่นเป็นนี่นะอ๋ออาอาคานะ
อ๋อชนเผ่าอาข่านี่ส่วนมากตรุษจีนของเขา ปีใหม่ของเขาอ่ะ
แต่เพื่อนผมก็มีตอนเรียนด้วยกันเขาอยู่บ้านขุนแม่บงเขาเขาเป็นเขาเรียกอะไรเขาเป็นเออเขาก็แจกอย่างนี้นะเขาก็แจกไข่แดงอ่ะ
ครับผมนั่นอ่ะ
บ้านขุนบ้านขุนแม่บง
พอเทศกาลเขาจบแล้วเขาจะเอาไข่แดงมาแจกกับเพื่อน
อย่าพริกเยอะ
อ่า
ๆกินเป็นสิริมงคลอย่างเงี้ยพี่
ใช่ใช่ ลอง ดูนะดูสีสันหน้าตาครับ ผมไม่ได้เปิดแฟลชนะแต่ว่ามัน โอ้ เปิดไฟ นี่น่ากินมากเลยทีนี้เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพตรงนี้แหละเป็นภาพพักหน้าจอมัน อืม ลองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปชิมน้ำพริกอันนี้หน่อยเหมือนเมื่อเช้าผมไปกินน้ำพริกกุ้งเสียบตรงนี้นะป่ามด้ว่ย
โอ้แต่ แต สองตัวนี้จะเผ็ดมากเผ็ดมากมาก
คล้ายๆกับน้ำพริกเผาแหละแต่ว่าจะใส่ไอ้ หอมกุ้ง
แต่
มีสูตรอีกเหรอ
ไม่
มีอีกเหรอ
แต่มันเหลือน้อยไข่ตัวนึงครับพี่อันนั้นอร่อยมาก
พูดยังไง
หรือว่าเต้าหู้ยี้
เขาเอาเป็นคนเชียงรายแต่ว่าเขามาเป็นมาเป็นไกด์เนาะมาเป็นไกด์นี่นะนี่มีพรุ่งนี้ผมจะได้ไปเที่ยวมีโอกาสได้ไปเที่ยวกับเขาเนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้โรงเรียนจะเกาะพรุ่งนี้โรงเรียนจะพรุ่งนี้โรงเรียนจะตามไง
ยินดีครับ
ครับ
สรุปว่า
ที่จริงมันมันน่าจะหอมมากนะแต่ว่าบ้านเขามีตัวดูดตัวดูดอากาศมันเลยไม่ได้กลิ่นหอม <laughs> กลิ่นหอมหอมอยู่แต่มันมันโดนดูดไปเยอะ แต่จะหอมอ่ะ เดี๋ยวเราไปชิมหน้าบ้านเลยนะ ไอ้ เอาวังกลับไปยัง
กลับเลยเรียบร้อย
เบา
ไอ้ทำไมมึงไม่เอารถกลับอ่ะ
แกกินด้วยแป๊บหนึ่งไป นี่ถึงเวลาชิมอีกแล้วนี่ชิมรอบสองกิโลสี่ร้อยห้าสิบเลยเหรอ
ครับผม
โอ้
สี่ร้อยห้าสิบ
ไส้อั่วบ้านผมยังสองร้อยห้า
อันนี้แพงครับโอ้ยบางเจ้ายังห้าร้อยส่งมาถึงนี่
สองร้อย อืม
เหมือนน้ำพริกลาบนะ
อูมามิ
นี่นี่ เอาวัง ถึงเวลาชิมได้ <laughs> ได้จัดให้หน่อย
เอาละครับ ระวังเร็วไอ้เลาะ
ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อย
โอ้กิโลตั้งห้าร้อยน่าจะอร่อยอ่ะ มันร้อนนี่
ว่าไงครับรสชาติ
มันร้อน
คำคำแรกที่คุณเคี้ยวเข้าไปคุณ
มันร้อน
ความรู้สึก
รู้สึกยังไงบ้าง
ร้อนครับ
อืม
ร้อน
มันเหมือนแหนมนะ
ฮะเออเดี๋ยวต้องต้องต้องให้ต้องให้โอชิม
เหมือนแหนมแต่น้ำมันมันจะออกน้ำพริกลาบ
เครื่องเทศของผม
จะมีกลิ่นสไปซี่เหรอสไปซี่นั่นนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่
我这边拍了。
แต่มัน
เอ้ย
ชิมดูได้
ออกมาออกสไตล์น้ำพริกลาบ
มาถ่ายคลิปผู้หญิงจับได้ไงวะ
ชิมชิมได้กินได้ชิมชิมดูหน่อย
แล้วมันกินกัน
อ่ะชิมดู
มาที่หลังสร้าง้
ตองต้องเอาวิเคราะห์มารสชาติเป็นแบบไหนมันแพงกว่าไส้อั่วสองเท่านะ
น่าอร่อยกว่าอีก
แพงกว่า
แพงขนาด
มันออกเหมือนแหนม
เพราะนี่มันทำได้ปีละครั้งไง
มันมันออกเหมือนแหนม
เพราะว่าครับ
คือมันต้องตากน้ำค้างต้องต้องช่วงที่อากาศหนาวอากาศเย็นช่วงที่มีหมอกลง
เนี่ยเอาเอาวางไหมดูสารคดีเนี่ยผมอยากกินอย่างนี้ไหมสารคดีที่ว่าพี่อาหารจีนก็มันต้องพิถีพิถันแบบ
อ่า ใช่เวลาเราไปตากแดดจ้าๆมันไม่ได้เราต้องกลางคืน
อืม
อังก็อังก็เนี่ย
มันต้องตากน้ำค้างแล้วก็ตอนเช้ามันจะเป็นแดดอ่อนๆแต่ไม่ร้อนอย่างเงี้ย
ที่ทำกับไข่ใส่กับไข่อะไรนะผักอะไรนะ
เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห
อันนี้อาหารยูนาน
อืม งั้นเขาจะขายกิโลต้อง
ปีละครั้ง
สี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยถ้าถ้าเผาดอยก็ประมาณสี่ร้อย ถ้า ส่งมาถึงนี่ก็ประมาณห้าร้อยหกร้อย
ค่าน้ำมันรถไปเอาอีกแปดร้อย
ต่อ
นั่นก็หมายอ่ะ
ประมาณ
ค่าเครื่องบินอีก
สปริงใหม่ก็ แก้วใหม่ใหม่ก็ผิง
ถือว่าอร่อยอร่อย
那个没得。
对面，好像我这个人家对面
ไหนบอกให้ผมไปทอดไปทอดลองลองชิมชิมให้ดูหน่อย อันเนี้ย
เนี่ยเร็วๆ
ชิมเลย
มาแล้ว
กันอะไร
ชิม
ถ่ายนี่อยู่อ่ะ
เร็วๆพี่พี่
เอาเลยครับ
กำเคิ
กินด้วยกันกินด้วยกันนะพี่ก็กินด้วยกัน
เชิญครับ อ่า รสชาติครับ
อ่ะพูดภาษายูนาน
อืม 好吃
เฮ้ยคืออะไรนะอะไรนะ
好吃好吃
เออเขาส
ไม่เว้ย
สุโขยอ๋อใช่
อะไรนะ อะไรนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวขอชิมเลยนะ
delicious
อ๋อ
อร่อยอร่อย
อร่อย อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะชิมดู
走走走ใช้ใช้อ๋อ
ครับ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะ
ครับ
แค่นี้เจ็ดหมื่นเลย
มันแหนม
อาหารเป็นอาหาร
ก็เอาตั้งน้ำพริกลาบ
เปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
จีนเขาก็พิถีพิถันในการทำ เขาจะพิถีพิถันในการทำ
น่าจะรวยนะ
ก็เอาไปตากน้ำค้างให้ดูดิ กว่าจะได้กินแล้ว
ปีหนึ่งใช่ไหม
ปีหนึ่งครั้งเดียว
ปีหนึ่งมีครั้ง
เผื่อ
มันแล้วเวลากินอาหารต้องสมมติเรามีข้าวข้าวต้มร้อนๆถ้วยเล็กๆนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนะแล้วก็ใส่ในไปคำหนึ่งใช่อยู่ เพราะอาหารพื้นบ้านและอาหารท้องถิ่นแล้วก็แพงด้วย
ต้องกินต้องกินกับข้าวครับ
ครับ
หมูข้าวครับเนาะ
ข้าว
ใช่ครับ
กินกับข้าวข้าวข้าว
ถ้ากินอย่างนี้มันจะเค็ม
ข้าวร้อน
ข้าวต้มกุ้ยนะข้าวต้มกุ้ยนะ
ใช่
เนี่ย
ถ้าชิมกับ ซีฟู้ด
หรือว่าถ้าไม่มีก็ยาฆ่าเชื้อให้หน่อย
<laughs>
กับแก้ม
อร่อยอร่อย
ยังไงเชื้อก็แอลกอฮอล์ของเราเนี่ยนะ
นะ
มาจาก
ถือว่าถือว่า
จากที่ไหนดอยดอยแม่สลอง
จาก
อันนี้น่าจาก
จากไหน
แถวดอยนั่นแหละดอยไหนไม่รู้ครับพี่
ดอยแม่สลองนั่นน่ะ
ได้ไม่สอนครับ
โอเค
เป็นอาหารจะไปเห็นตอนทำเลย
เอ
ต้องไป่ดู
อตอนทำเดี๋ยวต้องรีวิวอีกทีนึง
มีพริก เดี๋ยวผมให้ลุงเด่นให้ลุงเด่นเดานะนี่แต่ว่าพริกมีแน่นอนแต่มีไม่เยอะพริก
พริกแห้ง
พริกพริกแห้ง
พริกไทย
แต่ต้องเป็นสมุนไพรทางเขาอะทางสมุนไพรทาง
ครับ
ทางจีนอะมันมีหลายอย่างอยู่
มันจะออกหอมๆของเครื่องเทศ
เพราะ ครับครับของเครื่องเทศอีกอย่างหนึ่ง
พูดแล้ว พูดปุ๊บหยุดปั๊บ
มันก็กิโลตั้งสี่ร้อยเนาะ ครับ โอเค
เหล้าขาว
ก็คนไทยเขาเรียกหมูน้ำค้างหมูน้ำค้าง
ขาดไม่ได้
อ๋อนี่เหรอหมูน้ำค้างเหรอ
ครับผม
ฮะ
ตามนี้เลยนะครับ
อืม ถึงว่ามันแพงขนาดนี้
ครับหมูน้ำค้างหมูน้ำค้างอันนี้แหละ
ถ้าน้ำไม่ค้างก็ไม่ได้กิน
ครับ
จนแก้วครับโอ
อ่ะจงแยกอ่าอ่า
ครับ
้
คาเจียก่อนคาเจีย
ครับเจ๊หน่อยครับเจ๊หน่อยครับผมครับ
ครับครับขอบคุณครับผม
อ่ะ เอาไปเอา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 
สุดยอด หรือกดสีแดงให้ผมเลยก็ได้หรือว่าถือหายอย่างนี้ออกก็ได้
พักนะครับ
ครับ
กดพักนะ
ครับ
ช่วงรายการช่วงรายการ
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เขากำลังเขากำลังเอ่อบอกสูตรกำลังจะเผยสูตรมาลุงเด่นชิมแล้วลุงเด่นชิมดู
เออ ไม่กล้าบอกสูตรนะ
มันมัน จะว่าเป็นเครื่องเทศ เออเครื่องเทศบอกแควนกับใจมันอาจจะเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนนะอ่ามัน
ครับมาตั้งแต่ยุคโบราณสมัยฮ่องเต้นานแล้วครับรุ่น
อืม
ปู่ทวดของทวดทวดทวดครับมาถึงยุคนี้
เออนี่แหละนี่แหละถึงจะเป็นอาหารยูนานของแท้
แต่ว่า
แสดงว่ามีลาภปากมากกันเนี่ยแสดงว่าโชคดีนะได้มาชิม
กำกำต้องเปลี่ยน
แต่เราต้องให้ได้เป็นภาษาของมันโอเคนะ
เปลี่ยนอะไรนะ ชื่อเล่นละ
ใช่ ต้องอะไรนะฟูไอ้มันชื่อมัน
ถ้าภาษา อ่ะ
เอาไว้ว่า
มันชื่ออะไรนะไอ
อ่ะลองลองลองพูดเป็นภาษาดิว่ามัน
ตอนนี้เป็นกำไร้เงา
香肠
อ่านี่ไง
อืม
นี่ไง
เออนี่ไงเรายังงง
แต่โอ้โหกิโลตั้งสี่ร้อย ค่าตัวตัวฝากตัวเครื่องบินมาอีกต่างหากนะ นี่อร่อยครับ
ปีละครั้งเลี้ยงเลย
อ่าเดี๋ยวเอาเอาให้ออกเสียงหน่อย
โอ้
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ไม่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 
เขาก็พูดได้อยู่แล้ว เชียงฉาง
เออทำไม
เร็วๆเอาหน่อย
ไออะไรนะเอาเอาเอาอีกรอบนึง
香肠
เนี่ยสำเนียงใช่
สังถัง
เชียงเขาเชียงไหม
เชียงเชียงไม่ใช่เชียง
ห่างไกลมากเลยครับ
คล้ายๆกับเชียงราย
เออถังถังนะ
<laughs> ผมก็ว่าอยู่ มันก็เชียงรายไว้เชียงนะ
เดี๋ยว โอ้เนี่ยแต่ว่า
เพชฌฆาตไร้เงา
ถ้าถ้าแบบถ้าขออธิบายเป็น
เพชฌฆาตไร้เงา
ครับ
ไอ้กำไร้เงา
เป็นภาษา ไอ้นั่นอ่ะอยู่นานโอเคอยู่
กำเพชฌฆาตไร้เงา
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมิตรภาพดีๆขอบคุณเจ้าภาพนะครับขอบคุณมิตรภาพดีๆมากๆเลยวันนี้ลุงเด่นสุดยอดแล้วได้ชิมนี่นะโอ้นะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันต่อมีแต่สุดหล่อทั้งนั้นละเนี่ย
ครับผม
เอามาให้วีจะเตอร์คุย
นี่ก็สุดยอด
ครับ
ครับ อ่ะ